เรามาถึงโซนของ อ่ากินเปลี่ยนโลกมูลนิธิชีววิถีนะครับโอเคอันนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ เอามาเป็นอ๋อเป็นเมล็ด อันนี้คืออะไรพี่อ๋อ ซอสพริกศรีราชา อ๋ออันนี้คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับ ทำเองกินเองนะครับ โอเคปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเคมี อ่าโอเค อ่าเรามาถึงโซนนี้นะครับเป็น รถ ชำเปลี่ยนโลกนะครับจังหวัดของอ่าเชียงใหม่นะครับ เคเป เขาเรียกว่าอะไร อ๋อบานาน่าชิพ
นี้ อะไรนะ
อืม
รสชาติเป็นไงอ่ะ
โอเคนะครับอันนี้
นี่ไงตังงอน
อ่าบริการรับออกแบบฉลากบรรจุภัณฑ์นะครับสามารถที่จะติดต่อทางอ่า
โอ้
ไอ ดี ไลน์นี้นะครับแล้วก็มีเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าพี่ช่วยรีวิวนี้หน่อยครับพี่
รีวิว
อ่ารีวิวหน่อย
อันนี้เหรอเก้าสิบบาท
อันนี้นะคะเป็นของขบเคี้ยวค่ะ
อ๋อโอเค
อ่าขนมกรอบๆที่มาจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะใช้น้ำมันรำข้าวแล้วก็น้ำมัน
ครับครับ ครับครับ
น้ำมันมะพร้าวในการทอดนะคะก็จะเป็น
อ๋อครับ
snack ที่ snack หรือของกรอบๆที่มีประโยชน์เราก็เห็นได้ว่าเด็กๆเราต้องสร้างทางเลือกที่ดีให้กับเด็กด้วยเราห้ามเด็กกินขนมกรอบๆอยู่ในถุงก๊อบแก๊บใช่ไหมคะ
อ๋อครับ อ่าครับใช่ครับ
มี ผงชูรสเยอะมีสารปรุงแต่งเยอะแล้วจะกินอะไรล่ะโอ้นี่ก็กรอบได้เหมือนกันลูกแหม
อืม อ๋อ
ก็จะมีกรอบๆจากธรรมชาติก็จะมา
ใช่ครับ
จากมันจากเผือกจากกล้วยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นป๊อปคอร์นดอยนะคะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวคั่วกับหินนะคะไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะอันนี้คือสุกแล้วนะคะกินได้เลยมันจะไม่พองโตเหมือนข้าวโพดเหลืองที่เป็นข้าวโพดที่ตัดต่อพันธุกรรมแล้วอันอันใหญ่ๆนะคะอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
ใช่ครับ อ๋อ โอเคโอ้
อร่อยมากกินได้ไม่ได้นะคะทางโน้นเป็นอ่าน้ำส้มน้ำส้มหมักนะคะซึ่งทำมาจากกล้วยอันนี้ดองหมักเจ็ดปีนะคะก็จะได้น้ำส้มกล้วยที่ มี
โอ้โห
จุลินทรีย์นะคะ
ใช้เวลานะครับแต่ว่าแต่ว่ากินแล้วปลอดภัยนะครับโอ้
อ่า กินแล้วปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ
อ่าแน่นอนค่ะแล้วก็เพิ่มแมคโครไบโอติกนะคะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ใน
อ๋อ
ระบบการย่อยของร่างกายนะคะ
ครับครับ
เอาไปทำน้ำสลัดเอาไปทำน้ำจิ้มอะไรได้หมดเลยค่ะ
อ่านี่ครับนี่พี่เขาบอกสรรพคุณนะครับโอเค
อ่า ถ้ายุงกัดถ้ายุงกัดทายากันยุงเลยค่ะ
<laughs> เราไม่ต้องไปหากอยใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับเรื่องของอ่าเชียงใหม่นะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
เปลี่ยนโลก
อ๋อ
เปิดแล้วไหมเปิดอ่ะมีที่เปิดแล้วไหม
อ๋อโอเค
เปิดดมได้เลยค่ะ
รถจำเปลี่ยนโลกนะครับจากเชียงใหม่นะครับโอเคมีเพจติดติดต่อไหมครับ อ่าโอเคติดต่อผ่าน ไอ ดี ไลน์นะครับถ้าใครสนใจเกี่ยวกับอ่าขนมกรุบกรอบที่ไม่มีอะไรอ่าที่เขาเรียกว่าอะไรละ กินแล้วมีผลดีต่อสุขภาพนะครับสามารถที่จะติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์นี้ได้นะครับแล้วก็ยังจะมี โอ้สินค้าอื่นอีกมากมายนะครับโอเคนะครับ โอเคขอบคุณครับ เออสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ของโซนของอ่าโรงเรียนชาวสวนนะครับคลองจินดานะครับ จังหวัดนครปฐมสมสมนะครับ โอเคนะครับ พี่มีอะไรบ้างพี่ช่วยอธิบายหน่อย
โอ้โห เยอะมากมาย
อ่าพี่ก็ confirm ว่ามีสินค้า
อันนี้มันจะเป็นแนวผักผลไม้
อ๋อโอเคครับ
ผักผลไม้พื้นบ้าน ก็จะมีฝรั่ง ชมพู่
อ่านะครับ เป็นชมพู่นะครับ
มีกล้วยแปรรูปอ่ะชิมกล้วยก่อนครับ
โอเค
เราจะมีกล้วยหลายรูปแบบเห็นปะอันนี้เราใช้กล้วยห่าม กล้วยห่ามนี่เคลือบกระเพาะรักษาโรคลำไส้ได้
อ๋อนี่สรรพคุณเยอะนะครับ
อ่า ชิมอันนี้ถ้าอันนี้ก็คือกล้วยตากธรรมดา
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมนะครับอืม
อันนี้เราตากแดดธรรมชาตินะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
อืม อ๋อ
แต่หวานไม่จัด
อืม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 
เคลือบกระเพาะรักษาโรคลำไส้อ่ะตามด้วยชิมฝรั่ง
ก็เป็นของว่างชั้นดีใช่ไหมพี่
ได้ใช่ใช่ครับเป็นของว่างเลย
อืมโอเค
อ่าตามด้วยฝรั่งชิมชิมชิมก่อน อันนี้เป็นฝรั่งไร้เมล็ด
ฝรั่ง ฝรั่งปกติผมไม่ค่อยกินเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะต้องชิม
อ่าแต่ว่าอ่าพี่ว่าต้องชิมผมต้องชิม
ไม่ได้ให้ชิมให้ชิม
<laughs> เออไม่ได้ไม่ได้ต้องชิม
ไม่กินก็ต้องกินวันนี้
อืมเออ
อ่าเป็นไงฝรั่งสวนผมอร่อยอ่ะผมถึงให้ชิมไง
กรอบกรอบดี อ่าอร่อยมากครับ
จะกรอบหวานสดด้วยมันได้ความสดไงเราปลูกเองเรามาเองมันจะได้เรื่องของความสดนะสวย
อื ม อืม เออเป็นผลไม้ของดีนะครับ จากนครปฐมนะครับ
ใช่ครับ
โอเคเอานะครับอ่าถ้าท่านผู้ท่านผู้ชมอยากจะซื้อนะครับ สนใจสามารถติดต่อพี่เขาได้นะครับ
ได้ครับเดินมาเลย
นี่ อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ และพี่ขายออนไลน์ไหมพี่
ออนไลน์ยังไม่ได้ทำส่งอะครับตอนนี้
มีมีกลุ่ม มีกลุ่มเพจกลุ่มเพจ
ผักผลไม้มันจะเป็นแนวมันส่งออนไลน์ยากอะมันเป็นของสด
อ๋ออ๋อใช่ครับอืม
เป็นฝรั่งไร้เมล็ดครับมันจะไม่มีเม็ดเป็นลูก
โอเคนะครับ นี่เป็นโรงเรียนชาวสวนคลองจินดานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาโซนต่อไปนะครับ อ่าโซนนี้เป็นเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกจากสุรินทร์อ่านะครับ อ่านะ
คุณนายคะ
อ่านะครับ ยังมีมีทั้งหอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมเป็นกระเทียมของพันธุ์พื้นเมืองนะครับพี่อ่าคือพันธุ์พื้นเมืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีข้าวนะครับ อ่านอ่านว่าอะไรพี่ข้าว
ข้าวปลากามปืนค่ะ
ข้าวปะปะกามปืนปะกามปืนนะครับ
ค่ะ
โอเค
ภาษาถิ่นเขมรค่ะ
อ่าอ่า
ภาษาไทยดอกมะขามค่ะนี่ข้าว
อ่าพี่ชัดๆอีกครั้งหนึ่งชื่อข้าว
ปากกาอำปืน
อ่าเดี๋ยว
เป็นเป็นเป็นภาษาภาษาไทยอ่าภาษา
อื ม เขมรนะ
เขมรปากกาอำปืนค่ะ
อ๋อเป็นภาษาเขมรนะครับ โอเค เราขยับมาฝั่งนี้ อันนี้เป็นอะไรพี่
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้แคบหมูค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแคบหมู
เป็นหมูหลุมค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นเมล็ดเมล็ดเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับที่พี่
ค่ะเมล็ดพันธุ์อินทรีย์เก็บเมล็ดพันธุ์เองเป็นเมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์แท้ไม่มีเคมี
อ่า อ๋อ เอาไม่มีเคมีนั่นพี่เขา confirm นะฮะอันนี้เป็นอ๋ออ๋อคนละซุ้มกันโอเคเอาข้ามมาทางนี้อ๋ออันนี้เป็นอำนาจเจริญนะครับโอเคอ่านะครับเป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับพี่เขา เก็บเองมะละกอน้ำเอ่อมีทั้งหมดเลยนะครับโอ้ผม อ่าไม่อยากบอกอะไรพอมีเยอะนะครับอันนี้เป็นกระเจี๊ยบแดงนะครับ
กระเจี๊ยบแดงซูดานค่ะเป็น
ซูดาน ซูดาน
พันธุ์ดอกใหญ่สีเข้ม
อ๋อมาพันธุ์นี้มาจากซูดานเลยใช่ไหมพี่ อ๋อโอเค โอเคแล้วมีอันนี้อันนี้อะไรพี่
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนค่ะ
อ๋อก๋วยจั๊บ
เป็นสำเร็จรูปต้มสามนาทีก็ทานได้
อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวมีเมนูแล้วครับนอกจากมาม่าที่ต้มพับกินได้อันนี้เป็น อ่าก๋วยจั๊บกินได้เลยนะครับอันนี้นะโอ้โหสะดวกมากเลยครับ อ่าสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นอย่างผมเนี่ย <laughs> เหมาะเลยนะครับโอเค อันนี้ถุงเท่าไหร่พี่
อันนี้สามห้าค่ะสามถุง
อ่าอันนี้ไม่ใช่ธรรมดานี่มี OTOP ด้วยครับเป็น
เป็นสินค้า OTOP ประจำจังหวัด
อ่าเป็นสินค้า OTOP ของประจำจังหวัด อำนาจเจริญนะครับโอเค แล้วยังมีผมเห็นตะกร้าอ่าตะกร้า
หวายค่ะ
อ๋อตะกร้าหวาย
ไม่ได้แบบ
อ๋อ
ปกติเขาจะสีไม่เข้มแล้วก็ดอก
โอ้ ดูสีแววแววแลกเกอร์หรือเปล่าแลกเกอร์ใช่ไหม
มันจะเป็นหวายเทียมแล้วก็จะเป็นหวายแท้ที่ใช้ยึดค่ะ
อ๋อ โอเคแล้วเท่าไหร่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้พิเศษให้สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ะราคาปกติที่พี่ขาย
สามเก้าสิบ
อ่าแต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมพี่เขาพิเศษทุก <laughs> พี่เขาเนี่ยราคาพิเศษนะครับ อ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
กระติบข้าวเหนียว
อ่ากระติบข้าวเหนียวนะครับ
กระติบข้าวเหนียว
โอเค
อันนี้จะเป็นมวยนึ่งข้าว
อืม
มวยนึ่งข้าวเหนียวค่ะ
อืมครับ โอ้ส่วนใหญ่รุ่นผมนี่ไม่ค่อยจะรู้จักนะฮะรู้จักภาชนะที่เป็นโลเหล็กโลหะนะ <laughs> นะครับอันนี้สามารถที่จะอ่าสอบถามพี่ได้ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อทางไหนพี่ มีมีเบอร์โทรศัพท์มีมีเพจมีไลน์มีเพจไหม อ่ามีนามบัตรเดี๋ยวพี่โชว์นามบัตรหน่อย
อันนี้เป็นเป็น
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายนามบัตรหน่อยโอเคนะ นะครับเนี่ยฮะเป็นจากกลุ่มแม่บ้าน อ่ากลุ่มแม่บ้านสกุล
ค่ะ
สกุลกันนะครับโอเคสามารถที่จะติดต่อพี่เขาได้นะครับแล้วก็ อ่าอ่าเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ต่างๆเมื่อกี้ก็เช่นเดียวกันนะสามารถที่จะติดต่อพี่เขาได้นะครับมีทั้งกระเจี๊ยบแดงแล้วก็ อ่าเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์อื่นๆนะครับแล้วก็ที่ผมสนใจเมื่อกี้เด็ดๆสุดนะครับ นอกจากตะกร้าแล้วที่สวยแล้วครับยังมีอันนี้นะครับอ่าโอเค โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมมาอ่าซุ้มนี้นะครับเรามาซุ้มนี้กันนะครับก็คือกลุ่มอ่าโรงสีข้าวอินทรีย์นะครับอารยะฟาร์มนะครับ Organic Rice จังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ่าร้อยเอ็ดนะครับไม่มีร้อยสองร้อยสามแล้วมีแต่ร้อยเอ็ดนะครับโอเคพี่อ่าพี่พี่ช่วยอธิบายหน่อยรีวิวรีวิวสินค้าหน่อย
ครับผม รีวิวสินค้านะครับก็
อ่า
เราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะ
อ่าโอเคครับ
ที่รวมกลุ่มกันอ่า ปลูกข้าวอินทรีย์แล้วก็
ครับ
มีการแปรรูป คือสีเป็นข้าวกล้องอย่างนี้นะครับอืมก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีการเอามาบดให้เป็นโจ๊ก เป็นข้าวสำหรับต้มโจ๊กเด็กก็ทานง่ายคือไม่ต้องเคี้ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
หรือคนสูงอายุหรือคนที่มีปัญหาเรื่องการเคี้ยวอาหารนะครับ
ครับครับ
แล้วก็นอกจากโจ๊กก็จะมีเป็นแป้งแป้งข้าวหอมมะลิครับ
อืม
สามารถเอาไปทำขนมได้แทนแป้งสาลี
อืมครับครับ
ข้อดีก็คือมันจะไม่มีพวกสารกลูเตนนะครับแล้วก็ เนื้อแป้งก็ยังทำจากข้าวอินทรีย์ก็จะไม่มี
มัดหมี่ธรรมดา
ครับ
พวก
มัดหมี่แต่ว่าหลายลาย
ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ปนอยู่นะครับ
ตัวผสมกับใช่
อืมอ่านะครับพี่เขา confirm นะครับ
ครับ
ว่า ปลอดภัยแน่นอนกินพับปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ใช่แน่นอนครับ ใช่ครับ
โอเคเพราะสมัยนี้เขา อืมอะไรอะไรก็มีแต่สารเคมีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มของพี่เขากลุ่มโรงสีข้าวอินทรีย์เนี่ยอารยะฟาร์มเนี่ยกินแล้วปลอดภัยแน่นอนนะครับโอเค
ปลอดแน่นอน
อ่าแล้วก็ อ่ามีโจ๊กด้วย
ใช่ครับ
อืมโอเคอันนี้ อืมอันนี้เป็น โอเคนะครับสามารถที่จะติดต่อพี่เขาได้นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อพี่เขาได้สามารถติดต่อทางไหนพี่
อ่าก็เป็นเบอร์โทรกับไลน์ครับอันนี้เลย
อ่ามีไลน์โอเค
มีรูปให้ดูด้วยครับ
อ่าโอเคนะครับ อ่าสามารถที่จะติดต่อทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใครมีไลน์ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาพี่เขาได้เลยพี่เขาตอบ
add ไลน์ได้
confirm แน่นอนนะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคมาฝั่งนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับ อ่ากาฬสินธุ์นะครับ อ่าเป็นไหม ใช่ไหมพี่หมอนหมอนหรือว่าไหม
ครับฝ้าย
<laughs> เป็นฝ้ายอ๋อพอดีตอนนี้ผมแยกแยะไม่ออกระหว่างไหมกับ <laughs> โอเคอันนี้เป็นฝ้ายนะครับก็คือสีเป็นสีธรรมชาตินะครับอ่ายังไม่ใช่สีเคมีใดๆนะครับเป็นสีจากธรรมชาติเลยนะครับก็คือเป็นสีลักษณะน้ำตาลน้ำตาลโกโก้นะครับแล้วก็ค่อนไปทางสีขาวนะครับแล้วก็พี่เขานำมาทอนะครับโดยการ อ่าย้อมกับครามใช่ไหมฮะพี่ครามโอเค
ใช่ค่ะใช่
โอเคทำเป็นลายลวดลายต่างๆนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ผ้าอย่างเดียวสามารถนำมาทำเป็นกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋านะครับโอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าเล็กๆนะครับ นะครับ แล้วยังมีคล้ายๆกับพวงกุญแจนะครับ โอเคนี่ฮะ นี่ลวดลายสวยเลยนะครับลวดลายเขามีชื่อลายหรือเปล่าพี่
ไหนคะ
ชื่อลายมีไหมหรือว่า
ค่ะมีชื่อลายไม่เป็นลาย มัดจับ
อ๋อมา
เป็นลายโบราณนะคะ
อ๋อเป็นลายเป็นลายโบราณนะครับ
ใช่ใช่
อืม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับพี่
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ